ถึงแม้มันจะต่ำกว่าหน่วยที่แต่แม่งเก่งนะเว้ยหมูตัว
นี่ 15
15 20กูขิง
มันถ่วงว่าวะไอ้เต๋าส่งหน้าเนี่ยมัน20บ่อยยังวะ
ก็กูเจ เปลี่ยนสองเปลี่ยนสองเปลี่ยนสอง
เป็นสาม
ครับ
สองสาม โดนแน่พี่โดนผมแน่ เล่นท่าเดิมแน่นอน
เล่นได้อยู่ด้าเดียว กูเริ่มมา
อืมครับ
เริ่มจั่ว จั่ว
อือฮึ
จบ
ก็แทนจั่ว ไลท์จั่ว ตี
เข้ามาเลย
เช็ค เนี่ยถ้าผมเริ่มก่อนท่าเดิมแล้ว
เออตามใจนะจอไม่ได้เริ่มก่อนแล้วเงียบไป
เอ อ เออ เข้าอ่ะ
อุ้ย5 เหรียญ น่ารัก
ตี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 
เข้ามา
เช็ค
ปล่อย
อ่ะจบ
การแอนดรอ ไลท์จั่วไลท์เอเก้า
เข้า
เช็คพลังงานจั่ว
ฮิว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 ทำเฮียอะไรเนี่ย หงุดหงิด แค่นี้ จบ
อะไรฮิวก็บ่นไม่ฮิวก็บ่น
ก็ไม่อยากให้ฮิว
แย่ว่ะคุณ
จะฮิวทำไมวะ เป็นเครียดเลยเป็นเครียดเลย
อืม
ลง
อืม
skill แป๊บนึงก่อน skill เป็น active
อืม
ลง left ซ้าย right ขวา ลง ride ก่อน ride ไม่ใช่ skill ไอ้นี่ counter blast หนึ่ง
อืม
แล้วก็ soul blast หนึ่ง
อืม
ค้นหาการ์ดที่ติดชื่ออเลสเตอร์หนึ่งใบ กูมีขวามี ride หา
อืม
ซ้าย ซ้ายมาลง
อืม
เอ้ยกูลืมกิฟต์ก่อน ซ้ายมาลงลงไปเลย แล้วก็เมื่อลงเสร็จปุ๊บ เมื่อพอลงช่อง rear guard สลับกองการ์ดคุณแล้วก็ unit นี้บวก 5,000 ถ้าบน rear guard มีทั้ง life ทั้ง ride อยู่อ่ะ
อืม
คู่แข่งไม่สามารถ ride เกรด3สูงกว่าได้ห้าม ride turn หน้า
อ ตัวชักเกตแย่แล้ว
แล้วก็ อันนี้บอกว่าอะไรวะไม่มีอะไรเดี๋ยวมันโจมตีอ่ะ combat เลย ตี9,000
แย่แล้วโดนชักเกตโอกาส
17
โนกา
เช็คพลังข้างส่วนหนึ่ง เช็คคีพลังสองแต้ม
หนึ่งสองฮิว
อยู่ได้
หมดมา เซคัน
ฟอนสองได้หายกัน
ฟอน
ก็ได้หักล้างกันไปนะ19ขอ10,000
พลังแวน
อ่ะโอ้โหมือดีว่ะจบ
ตัว
stand ได้แต่ห้ามไร
ดันไปเห็นเปิดมาดันเปิดไว้ล่างจั่วแล้วเศร้าสแตนแอนดอ
ดอ
ห้ามไหลใช่ไหม
ห้ามไร
ได้ห้ามไหลได้ ตี9
ปล่อย
ตี9,000
9,000
ตีข้าง เป็นตีข้าง ตี9,000ข้าง ไม่ให้มีแรมเว้ย
24 9,024มิด
เอสเช็คคิวพลังงาน
ไม่คิวอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยแต่
ผ่าน
ดอ ไล
โอ้แมวเหรอ
เปลี่ยนคนละตัวกัน
อ๋อ
อ๋อ ก็ง่ายๆตัวนี้บอกว่า อ่านธรรมดาดีกว่าอาจารย์มองไม่เห็น ถ้ามี ref กับ life อยู่ในสนามมันจะบวก5,000 unit นี้จะบวก 5,000และถ้ามี
อืม
ref จะบวก5,000ถ้ามี life อยู่ในแถวหน้าจะบวกคีคือมีทั้ง
อืม
ref ทั้ง life ก็บวก5,000บวกคี
เออ
ในช่อง van อย่างเดียวนะ
ได้
และถ้าใน soul ของเรามีมังกรประลองยุทธซึ่งไอหานี่ชื่อว่ามังกรประลองยุทธ
เออ
มึงกาดได้แก่เกรดศูนย์
เออมังกรประยุทธ์
นี่
มังกรประลองยุทธเออ
9,000กาดได้แต่เกรดศูนย์นะ
ศูนย์อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่
จะทำช่องตีช่อง
ศูนย์ only
ส่วนโนลี่อ่ะปล่อยหนึ่งแดม
ไม่คงไม่ได้เหมือนเดิมหรอก12 0 only
เสร็จได้ป่ะ
แป๊บนึงนะขอดูก่อนผมบอก
ส่วนโนลี่จะเสร็จได้ใช่ไหม
แป๊บนึงนะคอกัน ถ้าใน soul คุณมีคำว่ามังกรประลองยุทธในชื่อคู่แข่งไม่ใช่เสร็จได้
โอเค
ห้ามมันห้ามคอ เกรดศูนย์จากมือ
อืมบวก5,000ใช่ไหม
19 0โอลี่
ปล่อย
นะฮะ
ตัวนี้โคตรดี
17 2 คี0โอลี่
17 29 1ได้
17 29 2ได้
สองได้
อะไรของมันวะเนี่ย
สองได้สองได้ พอครับขอสองได้ โหแปะ
คีพลังข้าง
เออ
32 0โอลี่ โอ้มือมันถูกเยอะดีเว้ย อ๋อคือไม่มีเกรดอื่นเล่นไอ้ที่เล่นก็ศูนย์เท่านั้นนะ
อ่ะนะ ใช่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 ถ้าเทิร์นจัว อันนี้ก็คือขึ้นสามได้แล้วใช่ไหม
ได้ปกติละไม่ได้กดเทคอะไร
ไลท์
อ่าฮะ
เริ่มบอร์ดเริ่มเก่งแล้ว ที่จะว่าอะไรตัวนี้ มันก็ทำอะไรไม่ได้มากมาย
อีก
มันก็ทำอะไรไม่ได้มากมายอ่ะมันก็ได้แค่
กูไม่เคยเจอรูปอัศวเลยที่บนปกเจอแต่รูปไอ้เหี้ย
บวกพลังบวกพลัง
ต้องตบไอ้นี่ให้ตายถูกไหม
ถ้าเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
เฮ้ยไอ้นี่มันนอนอยู่
ถ้าเลฟตายพลังถ้าเลฟตายพลังหายถ้าไลท์ตายยีหาย
ไอ้นี่มันนอนอยู่
ลุกไม่ได้
ลงนี่ จะได้ลุกได้
ไม่ใช่อ่านเทคดีๆ
ฮะ กับเลสสองคน มันก็ต้องอันนี้ ไอ้นี่เพื่อลุกไอ้นี่แล้วก็ลงไอ้นี่จับไอ้นี่ลุก
ยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้แล้วแต่
ไอ้นี่ลุก
เลสคู่นี้ก่อน
เลสสองคนนี้ก่อน
เพื่อจับไอ้นี่ลุก
แล้วลง9ลงคนนี้ต่อหลังแวน
อ่าฮะ
แล้วก็โซบัสหนึ่ง
เออ
อ่ะ สแตน
สองตัว
ถ้าสองตัวหรือมากกว่าในโซมีไวท์ไทเกอร์นี่นะไวท์ไทเกอร์
เออ
โยหนึ่ง
อ่า
โอเค ของมือหนาตึบ โอเค แพทเทิร์นเฟส
เออ
มือกี่ใบอ่ะ
หก
ปิดเกมไม่ได้เลยวะ19ตีคนนี้ ไลท์
แล้วมึงนะ
19ตีไลท์
เออแป๊บนึงนะ ตี life ใช่ไหม
ใช่ตีไลท์
เอานี่ลง guardian soul blast 2มันบอกว่าเลือก unit ของแถวหน้าของฝั่งข้ามอ่ะ3ใบ
อืม
แล้วก็ลบ ไปละ5,000ถ้ามันอยู่ช่อง van หรือช่อง guardian จะเป็นลบไปละ10,000แทน มึง ล
อือฮึ
บหมื่นหมด
เออ
แล้วก็อันนี้เหลือ 9,000 ตี life
เออ
ตี life
รักจริงๆนะเนี่ย มือกี่ใบละ
เหลือ4
สี่ใบ ตีแวนไงก็ไม่ตายนะต้องทำไงให้หยุดเขาให้ได้ก่อน ตี
ตาย เหลือ22
อืมที่สองทีเล็บ อ่าฮะเอาแวนลบหมื่นถูกป่ะ
ใช่
อ่ะหมื่นแวน
อือฮึ ใช้เทคใช้อะไรไหม
แวนตีคนนี้เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งตอนนี้พลังไม่หาย
โตด้วย
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งถอดโซ่หนึ่ง โอเค
เหลือเท่าไหร่เหลือ 2,000
อันนี้เหลือ 2,000กับ8,000หมื่นเดียว
เหลือหมื่นเดียวได้
เจอเข้า
เข้า
ไปเข้า
ไม่เข้า เข้า ให้มันไหม
อืม
ก็ต้องให้แหละ
ให้พลังแวนจั่ว
โอเค
ต้องให้
อ่ะไม่มีอะไร
โอเค มือกี่ใบ
4เท่าเดิม
สี่ใบนี่17ไอ้นี่ไม่ลบ ตัดเกมว่ะ
เอ้าเหี้ยโซพาร์ที่โทษ ต้องโซไอ้นี่ออกมึงโซไอ้นี่ออก
อ้าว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  เดลี่ควีนนะครับเนี่ยทำเงี้ยเออ
ไอติมเหรอ
กูว่าอยู่ที่หน้าเหมือนแบบ
เดลิควีน
ไม่ใช่
ไอติมเหรอ
DQ DQ เดลี่ควีนไม่ใช่ดีโคลิฟายนะเดลี่ควีน
สแตน
ทำงี้โดน DQ นะครับเนี่ยเอาไปเลยหนึ่งถ้วย
เวรเก่า
อยู่ดีก็ได้กินติมแล้วงั้น
หิวอ่ะดิ
เออ
เล่นนานไปไงหิว
ลงนี่
อ่า
เขาหนึ่ง
อืม
เสิร์ชตัวที่ชื่อเหมือนมันพลังลบ4,000
เขาหนึ่งแล้วเธอเท่าไหร่อ่ะ
1,500พอใจยัง ลง
หนาวกว่าแอร์ก็บุกพวกพี่เนี่ยแหละ อย่าเล่นอะไรให้มันเย็นมากเลย <laughs> ยิ่งหนาวอยู่
เหมือนเดิมศูนย์โอลี่
เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยไม่เป็นไรมีตัวเสพเยอะเออ
14
น่าจะรอดอยู่แล้ว
เจ็บเยอะไอสัตว์นี่2ตัว
สองตัวก็เยอะแล้ว
14
อันไหน14นี่14เซฟ
16
แปด
12 0โอลี่
เนี่ยเริ่มคิดหนักละ ศูนย์ออลี่ ปล่อย
12ไม่มีคิดแต่0โอเล่
อ่ะศูนย์ออลี่ พีจี
22เอ้ยยังไม่เช็คถุย
เช็คก่อนเช็คก่อน
เช็คก่อน พลังค่าฮิวไม่ได้ ไม่มีอะไร22 32 0โอเล่
ฮิว5,000มีแค่นี้5,000
จะตายไปดิ
เออเช็คฮิวดิ ตาย